พี่แป้งตาย เฮ้ยขอล้างแค้นขอล้างแค้นดีเด้ วิ่งวิ่ง
ไม่สำคัญเท่าไหร่หรอก skip ไปก็ได้ศพเนี้ย
ยากมากเลยอ่ะ
อย่างไวอะปะไวปะ
สุดยอดจริง อะลาลาลา อะลาลาลา ลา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  ไปทุกคนเริ่มแรกก็เอาเลยนะคะ เอาละเอาละเอาแล้วเฮ้ยพี่กิตต้องเลี้ยงมาก่อน โอเคโอเค เฮ้ยขอล้างแค้นขอล้างแค้นดีเด้ วิ่งวิ่ง
เอา
คุณให้ผมทำทำงานเสร็จก่อนได้ไหมเนี่ย
หนูไม่ได้ทำนะ
เอา
เอา
ตายตายตรงไหนเนี่ย
มันต้องเป็นคนแค้นแป้งก็ตายแล้ว
เขาเขาตายอยู่ในห้องไฟอ่ะพี่
โอ้พี่ยังตึ๊ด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 อยู่ในนี่เลย
หนูอ่ะหนูจะบอกว่าให้ดูนะเพราะว่าหนูอ่ะไปกดตรงที่ sabotage อ่ะอยู่ในห้องแอดมินใช่ไหมแล้วหนูก็วิ่งมาทำ quest ที่ห้องไฟแล้วหนูก็เจอศพเขาโดดๆอยู่คนเดียว
โดดเดียว
แจงยืนยันให้ให้เต่าได้นะ แล้วก็เห็นพี่โซด้วยมั้งเมื่อกี้มีคนวิ่งขวาเยอะมากเลยขอโทษจริงจำสีไม่ได้
พี่ก็อยู่ขวา
ผมยืนยันให้พี่ท็อฟฟี่ได้เพราะอยู่กับผมอยู่ทางขวา
หนูเพิ่งสมไปกิจมาทางซ้าย ตรงในแถวห้องกล้อง
ห้อง reactor ครับอยู่ห้อง reactor
แล้ว
คือผมก็ดาวน์โหลดไฟล์
ปอเดินลงไปข้างล่างครับ
ดาวน์โหลดไฟล์บน cafeteria เพื่อมาเอามาอัปโหลดที่ห้องแอดมิน
ปังครับ
ไม่สำคัญเท่าไหร่หรอก skip ไปก็ได้ศพเนี้ย
เฮ้ย อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
ก็ได้
ปางปางพูดอย่างนี้ปางมีสิทธิ์โดนได้แล้วเนี่ย
หนูไม่มีอะไรจะเสียแล้วพี่
skip รัวๆไปพี่ไป
พี่แป้ง
เฮ้ย
โทษนะ
เฮ้ย
เอาปางโดนทิ่มไปแล้วสองสองแผล
เห็นไหมมีคนนัวหนู หนูไม่ได้ทำค่ะ ทำหนู
ไป
โอเคทุกคน ทำ quest ต่อนะคะ ทำ quest ต่อ ทำ quest ต่อทำ quest ต่อ ทำ quest ต่อทำ quest ต่อ โอ้พี่แป้งตาย ทำไมนานจังเลยอ่ะ โอ้ยโอเคแล้วไป โอเคครับ พี่โซสู้เขาพี่ อือพี่เต่าเดินตามมาแบบนี้ ชักจะยังไงยังไงแล้วนะคะ เยอะ เยอะเกินไป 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 เยอะเกินไปนะคะ โอเค โอ้ย ทำเลยค่ะ ซื้อใจก่อน ซื้อใจ ซื้อใจ อืม เนียนไว้ปอ อดกั้นไว้ สู้ตาย เอาละค่ะ เราจะฆ่าใครดีวะเนี่ย ไม่มีใครให้ฆ่าเลยเหรอ เฮ้ย พี่โซไปไหนอะ พี่โซ อุ้ย พี่โซอย่า พี่โซอย่าใช่นะ อย่าใช่นะ อย่าใช่นะพี่ อย่าเชียว นี่ทุกคนมันฆ่าไม่ได้เลยว่ะ โหแบบ หาจังหวะฆ่ายากมากเลยอ่ะ โห พอจะฆ่าใครดีวะเนี่ย ไม่ ขอโทษนะพี่ โอ้โอเค ฟึบ โอเค อืม โอเคครับ
โอ้โห โอ้โห พวกคุณ
อะไรครับ
บอกใครเข้าไปอยู่ในห้อง วงจรปิดเป็นคนสุดท้ายคนนั้นคือคนร้าย
พี่เมื่อกี้นี้หนูเห็นพี่ป๊อป
อ้าว
ไม่รู้พวกเขาอยู่
เขาว่าหนูกำลังตืดตืดอยู่ทางซ้าย
ทางซ้ายไหน
ทางซ้ายพี่ไอ้ที่มันกดปุ่มตามเสียงอะ หนูเห็นพี่ป๊อปทางขวา
คุณยังไม่ได้ตอบผมเลยว่าใครใครมาคนสุดท้าย
หนูไม่ได้เข้าไปห้องไฟเลยพี่
ไม่ได้เข้าไปห้อง
ห้องห้องห้องกล้อง
เออห้องกล้องห้องกล้อง
พี่เป็นคนแรกที่พี่เป็นคนแรกแรกที่เดินเข้าไปตรงกล้องวงจรปิด
หนูเป็นคนที่อยู่ในห้องกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว
ศพอยู่ไหนห้องกล้องวงจรปิดเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ใครเดินขึ้นไปว่าผมลืม
หนูไม่ได้เข้าไปในห้องกล้องกันนะพี่
สังเกตเหมือนกันมัวแต่กดปุ่ม report
พี่มัวเต้น
ให้พี่โซปะสีดำปะที่เดินขึ้นไปคนเดียวอะ
ไม่ไม่ไม่พี่อยู่ด้วยกันตลอดไม่ได้เดินไปไหนเลย
อยู่ในห้องนั้นเหรอ
ห้องอยู่ก็เห็นส่องกล้องกันนะสองสามคนน่ะ
ไม่ได้ส่องกล้องอะหนู
ไม่รู้ดิคนที่น่าสงสัยที่สุดนะน่าจะเป็นโอปอเพราะโอปอแยกออกมา
จ้องหน้าพวก เฮ้ย
ตอนไหนพี่
ก่อนที่เรา
พี่หนูกำลังจำไฟอยู่อีกกำลังจำเสียงอยู่ทางซ้าย แล้วห้องกล้องอ่ะหนูหนูไม่ได้เข้าไปเลยพี่ตั้งแต่เข้าเกมมา
เอ้าแล้วแล้วถ้ามุดเดี๋ยวท้ายแล้วจะเจอพี่ได้ไงอ่ะ
ก็จอทางขวาหนูเห็นพี่เดินผ่านไปพี่ป๊อปเพราะหนูจำจำเสียงอยู่
ถ้าสมมติว่าอยู่จำเสียงอยู่อ่ะมันมันแทบจะไม่เห็นพี่เลยเพราะพี่เดินตรงเส้นทางผมว่าคุณแปลกๆ
หนูเห็นพี่ป๊อปเดินขึ้นไปข้างบนพี่
เรียวไง
เอ้าบอกหนูก็ได้หนูไม่ได้เป็น ยังไม่เข้าห้องไฟเลยไอ้ไอ้ห้องกล้องเลย
เอายังไงไม่กล้าโหด
ไม่รู้อ่ะผมมีสัญชาตญาณ
ไม่ใช่
แล้วผมไม่เกี่ยวอะไรครับเนี่ย
มันเห็น
ใครโดนแทงวะ
หนูช่วยชีวิตพี่ไว้นะพี่โอปอแต่ถ้าพี่เป็นน่ะ
โอ้ยพี่โซพี่โซไม่ช่วยเลยอ่ะพี่โซพี่ต้องช่วยแล้วเว้ยยากมากเลยอ่ะ เอ้าแล้วทำไมเขาไม่เล่นกันอ่ะฮัลโหลอะไรเนี่ยโอ้ยพวกคุณวิ่ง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 เอาอย่างไงเนี่ยมันโถ่เอ้ยคือทำอะไรกันโอ้ยคือจะเล่นกันไหมเนี่ยคือถ้าแบบนี้คือทำอะไรไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ย
อย่างไวอะปะล่ะไวปะ
สุดยอดจริง
ใครอ่ะ
ใครพี่
เฮ้ยเมื่อกี้ก็อยู่กันเยอะมากเลย
สี ฟ้าสีฟ้า
ไม่ใช่หนูแล้วมั่วแล้ว
ไม่ใช่น้องปางพี่
มั่ว
เป็นน้องปาง
หนูดูอยู่
แต่เห็นทับกันอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ดู replay ได้ปะ
ไม่ได้
คนโหดร้าย
ไม่ได้
มากเลย
แบบ
ฆ่าเองโบดเองเปล่าเต๋า
อุ้ย
ไม่เต่าไม่ได้เป็น
ไม่มือไม่ไวขนาดนั้น
เต่าไม่ได้เป็นค่ะเต่าไม่ได้เป็นแจงยืนยันให้เต่าได้แต่เต่าไม่ได้เป็น
แล้วพี่แจงเป็นหรือเปล่า
แต่ ที่ผมเห็นทับ
พี่ไม่ได้เป็นพี่
ทับได้ไงพี่พูดดีทับได้ไง
ไม่รู้อ่ะคือเวลามันฟึบอ่ะ
คุณโหดร้ายกับผมมาก
ทำไมโอปอถึงปกป้องน้องปางอ่ะ
หนูไม่ได้เป็น
ก็ก็ไม่คือคือหนูว่า
ปกป้อง
คือหนูว่าดูอยู่ตลอดพี่เพราะหนูก็กลัวแบบว่าฟึบเหมือนกันเพราะมันเกาะกลุ่มมาก
แล้วพี่เห็นใคร
หนูกดรัวๆเลยขวาแก
เอ้ยมันมันยากมากเอ้ยเมื่อกี้ก็อยู่กันหลายคนนะ
เยอะมากพี่แทบทั้งหมดเลยอะ รู้ปะ
แล้วทำไมผม
ห้องรูดบัตรอะ
ไม่รู้อ่ะ
วิญญาณไม่มีสิทธิ์พูด
ผมเชื่อผมเชื่อในสายตากับไหวพริบตัวเองว่ะผมไม่รู้อะ
แต่ไม่ใช่หนู
ผมโหวตปางอะ
ไม่ใช่หนู พี่หนูขอยืนยันความบริสุทธิ์หนูไม่ได้ทำ
หนูก็
ต้องรีบโหวตแล้วจะหมด
ไม่น่าใช่
งั้นงั้นพี่ท็อฟฟี่โหวตเลยผมโหวตตามพี่ท็อฟฟี่โหวตใคร
หนูอ่ะพี่เต๋า
เพราะว่าผมผมว่าพี่ท็อฟฟี่ไม่ได้เป็น
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
หนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้ทำนะ
ทุกคนเงียบขบวนเลย
ไอ้พวกคนชั่ว พี่ทำหนูทำไม
อย่าลืมปิดไมค์นะครับ
เห็นไหมนะคะ
พี่โซอ่ะพี่โซไม่ฆ่าเลยอ่ะ คือพี่โซไม่ฆ่าเพื่อนเลยอ่ะพี่โซไม่ช่วยปอฆ่าเลย ทำไมอ่ะพี่ ทำไมอ่ะ ทำไมพี่ไม่ช่วยหนูฆ่าเลย ทำไม ถ้าพี่โซ ปุ๊บอ่ะมันก็คือจบนะพี่ พี่โซ พี่โซ พี่โซพี่โซ พี่โซพี่โซ
เย้
เย้
พี่โซพี่ทำอะไรของพี่
ใครเป็นกับโอปอ
พี่โซพี่พี่ไม่ฆ่าใครเลยอ่ะ
อยู่ผู้ดีเกาะกันอย่างทะเลท็อปปี้อ่ะ
พี่ไม่ช่วยหนู double kill เลย